สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mayoo อีกแล้วนะคะ วันนี้ Mayoo ก็จะมาทำคลิป reaction อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ใน YouTube Mayoo ทำคลิป reaction เยอะมาก เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยในสมองก็เลยแบบมาทำคลิป reaction ดีกว่า ซึ่งคลิปที่แล้วทำ reaction ของรายการชิงช้าสวรรค์ไปนะคะ ของโรงเรียน ยุพราชวิทยาลัยซึ่งขนลุกมาก แล้วทีนี้ลงคลิปไปแล้วก็มีพี่คนหนึ่งมาเม้นพี่คนนี้มาเม้นบอกว่าทำคลิป reaction โรงเรียนประโคนชัยวิทยาหน่อย ก็เลย วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาทำให้ดูเลยนะคะ ซึ่งประโคนชัยวิทยาน่าจะมาก่อนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย เพราะว่าในYouTube เขาขึ้นว่า 13 วันที่แล้วน่าจะมาก่อน แล้วก็เขาเอาเพลงอะไรรักกับเพลงกล่อมมาทำการแสดงเนาะก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเรามารับชม reaction พร้อมๆกันกับดิฉัน Mayoo ใครเข้ามาใหม่หรือว่าใครมาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mayoo คนนี้ด้วยนะคะ ให้ถึง 1,000 sub เร็วๆเนาะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มอัดหน้าจอเลยมา เริ่ม มาเลย ชิงช้าสวรรค์ 2022 มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอบเปิดวงโรงเรียนประโคนชัยวิทยานะจ๊ะ อุ๊ยฉันชอบการรำอะไรแบบเนี้ย ฉันชอบอ่ะ มือแบบ มืออ่อนช้อยมากนางรำอ่ะ วิฉากข้างหลังพ็อปเพิบอะไรแบบดี ชุดมากชุดสวยมาก นางรำรำสวยมากทุกคนรำสวย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวเอกมาแล้ว
บัดนี้กระบวนทัพพร้อมแล้วพระพุทธเจ้าข้า
วัยรุ่นนะ ชุดนักร้องสวย ชุดนักร้องสวย
เวรกรรม เราแล้วผัวควัน เพลาสายัน นี่เราต้องจากกันแล้ว
อุ้ยฉันชอบท่าพักของ แดนเซอร์อะ
จูบลูกจูบเมียให้
วิ
พอเถิดหนอ
พระเอกหล่อจังจมูกพระเอกสวยมาก
ยอดรักทูลกระหม่อมเมียแก้
ชอบการรำอะ
ว กรรมของเราแล้วที่ต้องพรากจา
รำอ่ะแม่
ก
รำสุดแขนอ่ะ
อยู่ทับไม่ต้องห่วงนวลเนื้อผู้ชายพายเรือขอให้พี่เชื่อแจ่มจันทร์
โอ้ย ยอมตายยอม
นอกจากผัวนั้นแล้วเมียไม่ขอเปลี่ยนใจ
โอ้ป๊อปสวยมาก
ขอแต่พี่ อย่าลืมว่าจา พอเสร็จศึกมา แล้วพี่ มัวทลายรีบกลับไวไว นะหัวใจ หัวใจ
เลิศเลิศเลิศ เลิศ อ๋อเป็นช้างเหรอช้างช้าง อ๋อประตูผิด อ๋อมันเป็นฉากสู้รบฉากสู้ แต่ชุดสวยอะชุดนักร้องอะสวยมาก ชุดแดนเซอร์ก็ดี
เสร็จศึกพี่จงนึกถึงน้องอย่าให้ต้องมองเฝ้าคอยชนะ เมื่อหา อย่าคว้าหญิงอื่นมาให้น้องต้องคืนคม ห่วงลูกห่วงเมียบางนะ อย่าปล่อยเลยละให้ลูกเมียต้องอกตรม เมียคงระทมถ้าพี่พาเมียน้อยมา
อุ้ยคนสีซอห่ล่อ
อยู บ้านน้องจะมันสวดมนต์ช่วยวอนคุณพระ
คนสีซอหล่อ
ให้ช่วยรักษา ปกป้องกายา
ฉากอะไรอย่างเงี้ยสวยมากแบบ
ให้ผัวพ้นจากภัย
พ็อปมันเข้ามากอะสวยจริง
รี สางแล้วไก่แก้วแววมารีบไปเถิดนา ไปทำตามหน้าที่ ขอให้โชคดี มีชัยชนะกลับมา
อุ้ย คืออะไรอ่ะ
ก็มรเตงชกเต่านำรุง สิ้นพระชนชีพในสนามรบแล้ว บัดนี้ไพร่พลล้มตายกันมากโข
ตาย
มหีธระปุระต้องตกเป็นเมืองขึ้นแห่งสรวะ องค์ธรณินทระเทวะ ต้องเป็นเฉลยศักดิ์ในวันพรุ่ง พระพุทธเจ้าข้า
ชื่อเมืองชื่อเจ้าเมืองยากไปหมดจำบทเก่งเวอร์
เอ
โอ้ยฉันไม่ชอบเพลงนี้เลยฉันขนลุก
ก็ไม่อ้อยก่อนยุ่มนะ ก่อน อ้อยก่อนเด็กนะก่อน
มันไม่ใช่ภาษาไทยนี่ภาษาอะไรอ่ะ
นะ
ภาษาอะไรอ่ะ ฉันไม่ชอบฟังเพลงนี้ฉันกลัวมาก สีสวยมาก
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่
ชอบ
เอ๋ย
นักแดนเซอร์แบบ
ห่วงจริง
สุดมือมากอะ
แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ๋ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มคร งเจ้า ทวยเทพ
อุ้ยเขาร้องเพลงนี้เพราะมาก
ครองป่าครองเขา
ฉันชอบจังเลยอ่ะ
ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดูแล
ขนลุก ขนลุกกับเสียงเพลงเนี้ยเพลงเนี้ยแบบเพลงนี้ทำให้ขนลุกบ่อยมาก
หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่ นอน ลูกเอ๋ย แม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่ เคย ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้า มา ปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ
ยอมใจแดนเซอร์อะตามแบบสุดมือมันเลยสวยไปหมดอะมันเลยแบบ มันก็เลยสวยไปหมดอะ อ๋อมันต้องถอดยศเหรอ โอ้ยคนสีซอหรือว่าอะไรเนี่ยหล่อนะหน้าตาดีอยู่ อุ้ยเขาร้องไห้กันเลยมึง
หลับเสีย ดวงหทัยของแม่
มันจะหมด
แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ย
อุ้ยแดนเซอร์เปลี่ย่นชุดอีกแล้ว
แม เฉลยคำพร บุญครั้ง ก่อนแม่เคยทำมา ขอให้บุญช่วยรักษา อ่อนไหวบูชา ให้ฟากฟ้ามาปกป้อง คุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้าครอง ปกป้องดวงใจ
อ๋อ คนเสื้อขาวคือที่มาปกป้องดูแล จบแล้ว จบแล้วทุกๆคน จบแล้ว จบแล้ว โอ้โห แป๊บนึงนะ ถามว่าดีไหม ดีมาก แต่ขอชื่นชมเลยคือแดนเซอร์ คือแบบ รำสุดแขนมากแบบ คือเขารำสุดแขนแล้วเขารำพร้อมกันมันสวยไปหมด มันดีไปหมดเลยอะ นักร้อง หนูว่าเพลงแรกก็เพราะแหละ แต่ชอบเพลงที่สองเพลงกล่อมแบบโอ้โหฟังแล้วขนลุกมาก ถามว่าโชว์ดีมะโชว์ว่าโชว์เขาดีมาก ดนตรีดี นักร้องเสียงดี ชื่นชมคือ แดนเซอร์คือแบบรำสวยทุกคนแบบ มือตึงอ่ะชอบอ่ะชอบแบบชอบแดนเซอร์แบบมือตึงมืออะไรอย่างเงี้ยแบบรำแบบ อย่างเงี้ยมันแบบอ๋อมันจริตกระเทยอ่ะแม่มันดี ถามว่ามันก็ดีแหละเนาะก็ค่อยไปดูว่ารอบต่อไปเขาจะไปเจอกันแน่นอนประโคนชัยกับยุพราชวิทยาลัยต้องไปเจอกันแน่นอน เขาจะงัดไม้เด็ดอะไรเพื่อแบบมาสู้กัน เพราะว่าเขาน่าจะเป็นโรงเรียนแข็ง แข็งเลยแหละสำหรับแบบ รอบต่อไปเนาะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครอยากให้ react อะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะไว้โอกาสหน้าเจอกันค่ะ